ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาดามแป้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ สื่อญี่ปุ่นวิเคราะห์ทีมธีราทรจะแซงคว้าแชมป์เจลีก โดยนักวิเคราะห์ลูกหนังของญี่ปุ่นนะฮะได้ออกมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่ทีมนั้นจะคว้าแชมป์เจลีกลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นในฤดูกาลใหม่นี้ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแชมป์เจลีก สองพันสิบเก้า ต้นสังกัดของแบ็กซ้ายชาวไทยธีราทรบุญมาทันรั้งอันดับที่สองแข่งทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดมีทั้งหมด ห้าสิบเก้า แต้มโดยมีคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เจลีก สองพันยี่สิบ รั้งอันดับหนึ่งแข่ง ยี่สิบห้า นัดมี หกสิบสี่ แต้มซึ่งมีความห่างของคะแนนเหลือเพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้นหลังจากมารินอสไม่แพ้ใครนานถึง สิบสอง นัดติดต่อกันโดยเก็บชัยชนะไปถึง สิบ นัดเสมอเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น ซึ่งนักวิเคราะห์ด้านลูกหนังของญี่ปุ่นมองว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมของธีราทรบุญมาทันจะสามารถแซงคาวาซากิฟรอนตาเล่เข้าป้ายคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดหลังจากพวกเขาเคยทำเหตุการณ์เช่นนี้ได้มาแล้วในปี สองพันสิบเก้า โดยคาวาซากิฟรอนตาเล่ลูกทีมของโทรุโอนิกิกุนซือวัยเจ็ดปีต้องเสียผู้เล่นแกนหลักสำคัญในแนวรุกถึงสองคนทั้งอาโอทานากะและก็คาโอรุมิโตมะที่ย้ายไปค้าแข้งยุโรปส่งผลกระทบต่อทีมอย่างเห็นชัดเจนสองนัดหลังสุดนี้ยังไม่พบกับชัยชนะทีมจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการปรับจูนอย่างมากเลยนะ ส่วนทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ได้กุนซือคนใหม่อย่างทางเควินมัสแคตกุนซือชาวออสเตรเลียวัย สี่สิบแปด ปีเขาคนนี้สามารถเปลี่ยนผู้เล่นภายในทีมให้มีพลังและก็มีความกระหายในชัยชนะได้ จากห้าเกมหลังสุดที่ทางเควินมัสแคตเข้ารับตำแหน่งมีการส่งผู้เล่นสำรองลงสนามมากถึง ยี่สิบห้า คนเมื่อเทียบกับทางโทรุโอนิกิที่มีการส่งผู้เล่นสำรองลงสนามจำนวนกว่า ยี่สิบห้า คนจากทั้งหมด ห้า เกมหลังเท่านั้นซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะเมื่อลูกทีมของเควินมัสแคตมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในระบบระหว่างการแข่งขันในสนามพวกเขาเนี่ยสามารถเดินหน้าลุยต่อทันทีโดยที่ศักยภาพของทีมไม่ได้มีลดลงเลยแม้แต่น้อยไม่ต้องมีการปรับจูนในสนามมากมายนักดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้ดูเหนือกว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่อย่างชัดเจน ถ้าหากยังเป็นเช่นนี้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะสามารถพลิกแซงคาวาซากิฟรอนตาเล่เข้าสู่การคว้าแชมป์สมัยที่สองในรอบสามปีได้สำเร็จสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของธีราทรบุญมาทันลุ้นลงสนามกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกเยือนซากันโตสึในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจะเตะกันเวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยที่สนามเอกิมาเอะเรียลเอสเตทสเตเดียมติดตามการถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตส่วนคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นมีคิวเยือนชินอวิสปาฟุกุโอกะในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ไปรอร่วมให้กำลังใจและก็ร่วมเชียร์และก็เป็นสักขีพยานในการลุ้นแชมป์อีกหนึ่งครั้งของทางโกอุ้มกันด้วยครับ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์โกอุ้มไปชิงแชมป์เจลีกอีกหนึ่งครั้งเป็นครั้งที่สองกันด้วยนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันที่ก่อนครับแม้ลงแค่สิบนาทีสถิติเจ้ายาไม่แพ้ใครในทีมเลยนะ หลังจากที่ทางยาสิทธิโชคภาโสตัวรุกทีมชาติไทยของสโมสร เอฟ ซี บริกิลได้รับโอกาสได้ลงสนามช่วยทีมช่วงท้ายเกมที่บุกไปแบ่งแต้มมอนเตดิโอกะยามากาตะไป สองต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาหลังจบเกมมีการเปิดเผยสถิติของเจ้ายาเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสการยิงเข้ากรอบได้ดีในทีมจากโอกาสในการยิงถึงสองครั้งเข้ากรอบหนึ่งครั้งคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เลี้ยงบอลผ่านผู้เล่นสำเร็จหนึ่งครั้งจากโอกาสหนึ่งครั้งคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ เอฟ ซี บริกิลจะเปิดบ้านรับเบลาบริสอาคิตะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมจะเตะกันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับนะผมเป็นว่างานนี้เจ้ายานะฮะถือว่ามีดีกรีที่ไม่ธรรมดาก็ไปให้กำลังใจเจ้ายากันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ณัฐกิจบุตรสิงห์จากดาวรุ่งกระต่ายสู่ความฝันในแดนกระทิง โดยเป็นเรื่องที่น่ายินดีปรีดาสำหรับวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างยิ่งเมื่อทางตะวันณัฐกิจบุตรสิงห์หัวหอกดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีได้เซ็นสัญญาในรูปแบบการยืมตัวสู่สโมสรอูนิโอนอาดาเบทีมในระดับดิวิชั่นสี่ของสเปนซึ่งเป็นสัญญายืมตัวจากสโมสรต้นสังกัดอย่างทางอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมในลีกล่างของเมืองไทยเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลเต็มเช่นเดียวกับทางชานรงค์พรหมศรีแก้วแนวรุกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของทางชลบุรี เอฟ ซี ที่ถูกปล่อยแบบยืมตัวเป็นเวลากว่าหนึ่งซีซั่นมาอยู่กับทางอาดาเบ ในช่วงก่อนหน้านี้ นับเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งพร้อมๆกันในลีกทวีปยุโรปของทั้งเจ้าหนึ่งและก็ตะวันที่น่าจะได้อัพเลเวลฝีเท้าขึ้นไม่มากกว่าน้อยในดินแดนกระทิงนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นชื่อของณัฐกิจบุตรสิงห์ไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งที่รู้จักกันในวงกว้างมากมายเท่ากับทางชานรงค์พรหมศรีแก้วเพราะเขายังไม่เคยสัมผัสลีกสูงสุดอย่างไทยลีกหนึ่งเลยแม้แต่เกมเดียว แล้วทำไมณัฐกิจบุตรสิงห์ถึงได้เซ็นสัญญากับทีมในลีกสเปนเขาเป็นใครมาจากไหนและเคยผ่านการขัดเกลาฝีเท้ามาอย่างไรบ้างติดตามทุกเรื่องราวของณัฐกิจคนนี้กันได้เลยนะครับ สำหรับทางตะวันณัฐกิจบุตรสิงห์เขาเกิดเมื่อวันที่สองพฤษภาคมปีสองพันสามหรือเมื่อประมาณสิบแปดปีที่แล้วณอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีณัฐกิจเป็นเด็กที่ชื่นชอบฟุตบอลโดยเขาเริ่มเตะฟุตบอลที่บ้านเกิด จากนั้นในวัยเพียงแค่สิบสามปีณัฐกิจคนนี้ก็ได้ย้ายเข้ามาสู่อะคาเดมี่ของสโมสรบางกอกกราส เอฟ ซี หรือ บี จี ปทุมในยุคปัจจุบันนี้ ชุดนั้นเป็นชุดเด็กสร้างของโค้ชดาดธงชัยรุ่งเรืองเลิศเฮดโค้ชวัยหนุ่มดีกรีโปรไลเซนที่สร้างชื่อเสียงจากการทำทีมเดอะแรบบิทจูเนียร์ชุดมหัศจรรย์ที่มีเจ้าตะวันอยู่ด้วยในกลุ่มนั้น โดยทีมเยาวชนของกระต่ายแก้วชุดนั้นมีนักเตะชื่อดังของรุ่นนะฮะเกิดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทั้งธนกฤษละออไขณัฐกิจบุตรสิงห์ธนกฤษทองศรีและก็สัตวัฒน์ลีลาที่ช่วยกันกวาดแชมป์แบบรัวๆเลยซึ่งเริ่มต้นจากการคว้าแชมป์ เอ็ม โอ แอล Youth League ยู สิบสาม ปีในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ซึ่งโค้ชดาดคว้าตำแหน่งผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม เอ็ม โอ แอล Youth League ยู สิบสาม ปีในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด กันอีกด้วยนะจากนั้นณัฐกิจและก็พลพรรคก็จัดการคว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชน และก็ประชาชนของประเทศไทยปี สองพันสิบเจ็ด ในชุดอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ก่อนที่ปี สองพันสิบแปด โค้ชดาดจะได้โอกาสเข้ามาทำทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปีในการเล่นรอบสุดท้ายศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งตอนนั้นโค้ชดาดใช้นักเตะอายุเต็ม สิบหก ปีเป็นหลักนะฮะ เช่นทางวรากรทองใบ สุวนัทเหมือนตา จักรพงษ์แสนมหุง ฉัตรมงคล เรืองธนโรจน์ สรวุฒิ สาวรส ธนรัตน์ทุมเสน ธนบรินทร์ทุมเสน แต่เขาก็ได้ใส่ชื่อของนักเตะจากทาง บี จี ชุดนี้ ที่มีอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี แบกอายุเข้าไปในทีมชาติไทยชุดนั้นด้วยหลายคน ซึ่งการได้ลงเล่นชุด ยู สิบหก ปีระดับเอเชีย ในวัยเพียงแค่ สิบห้า ปี ก็ทำให้นักเตะหลายคนของ บี จี ชุดนั้นอัพเลเวลขึ้นอย่างชัดเจน และพอกลับมาเล่นรายการใหญ่ที่สุดของรุ่น สิบห้า ปี ในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด นั่นคือศึกฟุตบอล ยู สิบห้า ปี ชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันสิบแปด หรือ King Power Cup สองพันสิบแปด ผลคือกระต่ายน้อย ชุดนั้นสามารถคว้าแชมป์ King Power Cup สองพันสิบแปด มาครองได้แบบสบายๆ ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า เมื่ออายุ สิบหก ปี บี จี ชุดนี้ที่นำมาโดยธนกิจละออไข ณัฐกิจบุตรสิงห์ ธนกิจทองศรี และก็สัตวัฒน์ลีลา ก็ถูกสั่งให้แบกอายุขึ้นไปเล่นร่วมกับชุด ยู สิบแปด ปี และส่งสนามแบบแบกอายุ สอง ปี แข่งรายการ สิบแปด ปี เช่นฟุตบอลเจ็ดสี นั่นทำให้กระดูกบอลของนักเตะ บี จี ชุดนี้อัพขึ้นไปอีกขั้นเลยนะ ก่อนที่เมื่อปีที่ผ่านมาในวัย สิบเจ็ด ปี ทีมเยาวชนชุดดังกล่าวของ บี จี อยู่ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย ที่เข้ามาทำทีมเยาวชน บี จี อยู่ช่วงหนึ่ง และก็สามารถพาทีมชุดนี้คว้าแชมป์ บี เอ็ม เอ ยู สิบเจ็ด ปี Invitation Super Cup สองพันยี่สิบ แบบฟอร์มสุดเต่าชนะรวด หก เกมตั้งแต่รอบแรก และก็ยิงได้ถึง สิบแปด ประตู โดยถล่มทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยทั้งชนะอัสสัมชัญธนบุรีไป สี่ต่อหนึ่ง ชนะปทุมคงคาไป สี่ต่อศูนย์ ชนะ เอส ซี จี เมืองทองไป สามต่อศูนย์ และก็ถล่มปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง ในรอบชิงชนะเลิศ ทำให้ดาวเตะของทาง บี จี ในชุดดังกล่าวนั้นเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมาก ก่อนที่ตะวันจะได้โอกาสสำคัญในชีวิตในการเซ็นสัญญากับสโมสรชั้นนำในศึกไทยลีกสาม นั่นก็คือช้างป่าห้วยขาแข้ง อุทัยธานี เอฟ ซี ทีมบ้านเกิดของเขานั่นเอง แต่ชีพจรลูกหนังของเขาก็ไม่หยุดเพียงแค่นั้น เมื่อเจ้าตะวันคนนี้ถูกรับเลือกนะฮะหรือว่าคัดเลือกให้เป็นตัวแทนนักเตะไทย เพียงหนึ่งเดียวที่ได้ร่วมฝึกซ้อม ฟุตบอลในโครงการ เอฟ ซี Bayern World Square กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมบิ๊กเบิ้มของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเจ้าของแชมป์ลีกสูงสุดเยอรมันถึง สามสิบเอ็ด สมัย และก็แชมป์ยุโรปใหญ่อีก หก สมัย ซึ่งระหว่างฝึกซ้อมเขาก็ได้รับโอกาสในการเดินทางร่วมกับทีมเยาวชนของทางบาเยิร์นมิวนิกไปเล่นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่ประเทศเม็กซิโก ก่อนจะยิงไปถึง สาม ประตูจากทั้งหมด สาม เกมที่ได้ลงสนามจนทำให้แมวมองของสโมสรเคตาเฟ่ทีมในลาลิกาสเปนสนใจดึงตัวไปร่วมทัพและร่อนจดหมายเชิญชวนไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของสโมสรเคตาเฟ่ที่ประเทศสเปน ก่อนท้ายที่สุดแล้วจะจบลงด้วยการเซ็นสัญญาแบบยืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลอยู่กับทางอูนิโอนอาดาเบทีมระดับดิวิชั่นสี่ของสเปนร่วมทีมเดียวกับทางชานรงค์พรหมศรีแก้วอีกหนึ่งนักเตะไทยเช่นเดียวกันนับเป็นการเติบโตเต็มตัวของทางณัฐกิจบุตรสิงห์ที่ปีที่แล้วยังสวมชุดกระต่ายลุยฟุตบอลระดับเยาวชนในประเทศไทยแต่ระยะเวลาไม่กี่เดือนเขาคนนี้ก็ได้เดินทางไปอีกฟากหนึ่งของโลกเพื่อจะโชว์เพลงแข้งในดินแดนกระทิงดุนะฮะหนึ่งในมหาอำนาจลูกหนังของโลกที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกและก็ฟุตบอลยูโรมาแล้วในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาดามแป้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ